นี่มันแย่มาก เร็วเข้าเปิดประตูเร็วเจเจ
หืม
เร็วเข้า
ฮะ
เรื่องฉุกเฉิน เปิดเร็ว เร็วสิ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้
ฮะ โอ้ไมกี้
ดูนี่สิ
ฮะ
มันคือนกเพนกวิน
ใช่แล้วมันคือเพนกวินน้อย
เจ๋งนะว่าไหม
ใช่
มันบอกว่ามันกำลังตามหาแม่
โอ้ใช่นายคุยกับสัตว์ได้นี่เพราะนายเป็นเต่า
ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราจะต้องช่วยพวกเจ้าเพนกวินน้อยนี้กลับไปหาแม่
โอเคถ้างั้นเรามาพาเพนกวินน้อยนี่กลับบ้านกัน
โอ้
อะไรเหรอ
ดูเหมือนว่าแม่ของเจ้านี่จะอยู่ที่ยอดภูเขาหิมะ
โอ้ฉันรู้นะว่าภูเขาหิมะอยู่ที่ไหนมันค่อนข้างไกลนะดังนั้นเราควรรีบออกเดินทางให้เร็วที่สุด ตามฉันมาไมกี้ฉันนำทางเอง
โอเค ไปกันเลย
ทางนี้ ภูเขาหิมะอยู่ทางนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
มาเร็ว
ไปกันเลย
เราทำได้
ภูเขาหิมะพวกเรามาแล้ว
ฉันมีข่าวร้ายเจเจ
มีอะไรเหรอ
เพนกวินน้อยกำลังหิว ได้ยินไหม ขอเวลาแป๊บ
ได้เวลาของว่างแล้วเหรอ
กินนี่สิ
นั่นแครอทเหรอ
นี่ ฮะ เอานี่ เฮ้ย
ไมกี้
ฮะ
เพนกวินไม่กินแครอทหรอกนะ ลองให้ปลาแทนสิ
โอ้
ดูสิเราอยู่ข้างทะเลสาบ และฉันก็มีเบ็ดตกปลาด้วยเดี๋ยวฉันจะจับปลาให้เองนะ
เจ๋ง
ไปเลย นี่เป็นจุดตกปลาที่เยี่ยมมาก
ใช่
ฉันจะปล่อยให้เพนกวินน้อยหิวไม่ได้ หวังว่าฉันจะตกอะไรให้มันกินได้นะ โอ้โอ้
ฮะ
เฮ้ยฉันตกได้แล้ว
ว้าว
ฉันตกปลาได้ตัวหนึ่งเรามาป้อนให้เพนกวินกัน
ลองสิ
นี่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่กินล่ะ
เย้
นั่นไงล่ะ
มันกินแล้ว
เอาล่ะเพนกวินน้อยอิ่มแล้วเรามาเดินทางไปที่ภูเขาหิมะต่อกัน
ไปกันเถอะ
ว้าวเรามากันไกลมากแต่มันก็ยังเหลืออีกไกลอยู่ดี
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรกัน
มีอะไรเหรอ
ดูสิ
ฮะ
สะพานพัง โอ้ไม่นะเราจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย
ยุย
มันเป็นทางเดียวที่จะไปถึงภูเขาหิมะได้
เราจะไม่มีทางเจอแม่ของมันแน่ ถ้าไม่มีสะพานอะไม่มีทางที่เราจะข้ามไปได้ ทำไงดี
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วล่ะ
ฮะ
ดูสิ
อะไรเหรอ
ฉันเก็บไอเทมหลายอย่างในที่เก็บของ ตอนดูแรกๆพวกมันก็เหมือนกับจะเป็นอะไรทั่วไปแต่ว่า
มันช่วยเราข้ามไปได้เหรอ
ใช่แล้ว
แต่สะพานมันพังไปแล้วนะ
เราไม่ต้องใช้สะพานแล้ว
ฮะ
ฉันต้องสร้างอะไรบางอย่าง
มันคืออะไรอ่ะ
สักครู่นะ
น่าสนใจมาก
เกือบจะได้แล้ว ดูสิไมกี้ ฉันก็แค่ต้องเก็บงานอีกนิดหน่อย
หืม
โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ
โอ้
สมบูรณ์แบบ
ฮะ
ฉันใส่ TNT ไว้แล้ว
โห
ตอนนี้ก็ได้เวลาสำหรับ Redstone Yes
ดูดีมาก
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
รู้หรือยังว่าฉันสร้างอะไรอยู่ต้องวางน้ำตรงนี้
เจ๋งเลย
ฉันจะข้ามไปก่อนเพื่อสร้างลานจอดให้นาย ฉันไม่อยากให้เพนกวินน้อยได้รับบาดเจ็บนะ
คิดได้ดี
ขออธิบายให้ฟังก่อนนะว่าฉันสร้างอะไรนี่คือปืนใหญ่ยิงคน
ระวังด้วยนะ
นี่คือการทำงานของมันนะเครื่องยิงมันจะปล่อยระเบิดเพื่อที่จะยิงแล้วทำให้เราสามารถข้ามไปได้
ว้าว
พร้อมนะไมกี้เอาแล้วนะ เปิดการทำงานถ้าฉันยืนอยู่ตรงนี้ฉันก็จะถูกยิงขึ้นท้องฟ้าไปเลย
ว้าว
ว้าว yes ฉันทำได้
สุดยอด
ฉันจะวางน้ำไว้ให้นายนะเพื่อที่นายจะลงจอดได้
ขอบคุณ
บางทีฉันน่าจะขยับเข้าไปให้ใกล้กว่านี้หน่อยเล็งไปที่น้ำนะ
พร้อมแล้ว
โชคดี
เอาละนะเต็มที่เลย
เกาะแน่นๆนะเจ้าเพนกวิน
ว้าวเย้
ว้าว ว้าวเจ๋งมาก
ใช่ เราข้ามมาแล้ว
ใช่แล้ว
เราทำได้
ต่อให้สะพานพังเราก็ยังข้ามมันมาได้
เย้
เราไปกันเถอะ
เจ๋งเลย แบบนี้เราจะไปถึงในอีกไม่นานแน่เราต้องพาเพนกวินน้อยไปหาแม่ของมันให้ได้
ฝนตกหนักมาก โอ้ว้าว
ว้าว
พายุสายฟ้า มันดูอันตรายมากเลยนะ มาหาที่หลบกันเถอะ
ไม่เราจะไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่ฝน
ฮะ
มันทำร้ายเราไม่ได้หรอกเอาละ เห็นมา
ก็ได้
เดี๋ยวทางนี้หรือเปล่าเจเจ
ใช่ทางนี้แหละ ฉันไม่ชอบสายฟ้านี่เลย ว้าว
โอ๊ย
ไมกี้นายโดนฟ้าผ่านี่นายโอเคไหม
โอ๊ย
ว้าว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไมกี้
โอ๊ย
ไปหลบฝนกันเถอะ
โอเค
ตามมาเราต้องหาที่หลบฝนกัน โอ้
ฮะ
ฉันเจอถ้ำแล้ว
โอ๊ย
เข้าไปข้างในเร็ว วิ่ง
yes
โอเค
เฮ้ย
มารอตรงนี้ให้ฝนหยุดก่อนนะ มันแย่มากเลย ไมกี้กับเพนกวินน้อยอาการไม่ค่อยดีเลยพวกเขาอยู่ในอาการโคม่าเพราะถูกฟ้าผ่า ฉันต้องช่วยพวกเขา ฉันต้องมีทางช่วยพวกเขาสิฉันอยากจะรู้ว่าฉันสามารถทำอะไรกับไอเทมพวกนี้ได้หรือเปล่า มาดูกัน โอ้มีแท่ง blaze ฉันคิดออกแล้ว ฉันทำยาช่วยพวกเขาด้วยผง blaze ได้นี่ อีกอย่างฉันมีแท่งทองด้วยฉันว่าฉันใช้มันทำอะไรได้แน่ สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือแตงโม ฉันควรจะไปหามันก่อนไปกันเลย ฝนนี่ยังอันตรายอยู่มากแต่ฉันจำเป็นต้องไปข้างนอก ที่ฉันต้องการก็แค่แตงโมลูกเดียวเดี๋ยวจะได้ทำยาเพิ่มพลังได้ จะต้องมีแตงโมแถวนี้สิที่ไหนกันนะ อยู่ไหนนะ โอ้อยู่นั่นไง เจอแล้วแตงโม ทำไมถึงมีซอมบี้มากมายคอยปกป้องมันนะรีบดีกว่าไปเก็บแตงโมก่อนที่ซอมบี้จะมาเล่นงานฉัน ฉันไม่มีเวลามาสู้ด้วยหรอกนะ ฉันต้องกลับไปที่ถ้ำเพื่อไปปรุงยา มันไม่สายไปใช่ไหมหวังว่าอย่างนั้นนะ โอเค ฉันมาถึงถ้ำแล้ว ก่อนอื่นต้องทำโต๊ะคราฟ จากนั้นฉันจะผสมแตงโมเข้ากับทองเข้าด้วยกัน เรียบร้อยได้แล้วเมลอนแวววาวต่อไปฉันจะใส่มันลงไปในแท่นปรุงยาและรอให้ยาปรุงเสร็จ มันน่าจะใช้เวลาไม่นาน yes ได้ยาเพิ่มพลังแล้ว ถ้าฉันผสมดินปืนลงไป มันจะช่วยไมกี้กับเจ้าเพนกวินน้อยได้ ยาสเปรดนี่น่าจะช่วยทำให้ทั้งสองคนฟื้นได้ yes เรียบร้อย ฉันทำยาเพิ่มพลังสเปซเสร็จแล้ว เอาละเอาไปสาดใส่ไมกี้กับเจ้าเพนกวินกันหวังว่าจะไม่สายเกินไปนะ
ฮะ โอ้ว้าวขอบคุณนะเจเจนายช่วยเราไว้
ว้าว
ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว
เยี่ยมมากเลยฉันดีใจมากนะที่นายหายดีแล้ว
มารออยู่ในนี้กันสักพักนะจนกว่าพายุจะสงบลง
โอ้นายมีเตียงมาด้วยเหรอ โอเคมาพักผ่อนกันหน่อย
ใช่
ฝันดีนะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเดินทางตามแม่น้ำสายนี้ตรงไปยังภูเขาหิมะ
วู้ฮู้อย่าห่วงนะเพนกวินน้อยอีกไม่นานนายก็จะได้เจอแม่แล้วมันเป็นการเดินทางที่โหดจริงๆแต่ที่เหลือก็แค่ล่องเรือไปตามแม่น้ำสายนี้ไปเรื่องง่ายๆใกล้จบแล้ว
เดี๋ยวก่อนไมกี้ฉันลืมบอกไปเลยมีอะไรอันตรายที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
คงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการถูกฟ้าผ่าแล้วมั้ง
ดูเองก็แล้วกันข้างหน้านั่นน่ะ
น้ำตกเหรอ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเราไม่มีทางรอดผ่านไปได้แน่ฉันกำลังจะตกฉันหยุดไม่ได้แล้ว
ไมกี้
ว้าว
นายไม่เป็นไรหรอกถ้านายอยู่ในเรือก็ไม่มีอะไรต้องห่วง
โอ้ใช่
อือฮึ
มันทำให้ฉันกลัวนะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเลย ว้าว
เราเกือบจะถึงภูเขาหิมะแล้วนะไมกี้ เห็นนั่นไหม
Whoops
ว้าว
ว้าวเฮ้ย ภูเขาหิมะนี่
ใช่แล้ว
มันหนาวมาก
ฮ่าฮ่า
โอเค
เรามาถึงภูเขาหิมะแล้ว
มันหนาวมากเลย
ใช่แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมตัวมาดีเจเจเอานี่
โอ้
เกราะหนังน่ะ
ขอบคุณนะ
มันอุ่นมาก
แจ็คเก็ตพวกนี้จะปกป้องเราจากความหนาวได้
วู้ฮู้
ไปกันเถอะไมกี้
ได้ยินไหม นายจะได้เจอแม่อีกครั้งแล้วนะ
มาเร็ว นายคิดว่าครอบครัวเพนกวินจะอยู่บนภูเขาหิมะนี่ไหม
ก็อาจจะนะอยากรู้จังว่าแม่เขาจะเป็นยังไงบ้าง
ขึ้นภูเขาไปกันเลย
ปีนไปเรื่อยๆจะถึงแล้ว
ใช่แล้ว
มาเร็ว
เราเกือบถึงแล้ว
มีอะไรอีกนะบนนั้น
ใครจะรู้เมื่อเจอแม่เพนกวินค่อยถามนะ
โอเค
เฮ้ยไมกี้เราเกือบจะถึงแล้ว
ฮะ
เร็วเข้า
เราจะเจอแม่ที่นั่นใช่ไหม
อือฮึ
ฉันอยากจะรู้จังว่าเธอจะหน้าตายังไง
ฉันรอคอยให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้ากันไม่ไหวแล้ว
ดูสิ
เราอยู่ด้านบนแล้ว
ได้เวลาเจอแม่แล้วล่ะ
เรามาแล้วนะ
เอาล่ะ
Yes
ฮะ เดี๋ยวก่อน ทุกคนไปไหนกันนะมันว่างเปล่ามาก
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเจเจ
หืม
โอ้
อะไรเหรอ
แม่เพนกวินต้องไปแล้วแน่ๆเธอหายไปแล้วจะเป็นอะไรได้อีกฉันหวังว่าจะได้เจอเธอนะ
หืมเธอหายไปแล้วเหรอ
ใช่
นายคิดว่าเธอออกจากบ้านไปใช่ไหม
ใช่แน่ๆ
ฮะเดี๋ยวก่อน เห็นรูนั่นไหม
หืม
มาดูข้างในกัน
ฮะ อยากรู้เหรอว่าในนี้มีอะไรอ่ะมันเล็กมากเลยนะไม่มีทางที่แม่จะเข้าไปในนั้นได้แน่
ใครจะรู้ล่ะนั่นอาจเป็นที่ที่แม่ซ่อนมาแต่แรกนะ ฉันไปแล้วนะว้าว
นายทำมันแล้ว
โอ้
ว่าไง
โว้ เจ๋งมากเลย
วู้ฮู้
ดูสิไมกี้
อะไรเหรอ
ดูสินี่ไงแม่ของเขา
เจอเธอแล้วเธอไม่ได้หนีไปไหน
เอาละเราจะคืนลูกให้เธอนะ
เอานี่นะฉันเศร้านิดๆนะเนี่ย
แม่ของเขาบอกว่าขอบคุณนะ
หอ
เจ๋งเลยครอบครัวเพนกวินอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้ง
ใช่ ฮะ ว้าวโอเค
เธอบอกว่าอะไรเหรอ
เธอบอกว่ายังมีลูกของเธอหายอยู่อีกงั้นไปเร็ว
อะไรนะจริงเหรอ
ไปกันเถอะ
ถ้าชอบการผจญภัยของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันครั้งหน้า